อาหารเย็นวันนี้พี่น้องคะ
เย้
อ๋อ อันนี้ไก่อบ ฮัลโหลยาดาใส่หมวกดิสวัสดีค่ะ
Mama en de markt. Mama,
ใส่หมวกหน่อย ดิ
je hebt iets vergeten. De markt, de kip.
แหม
ทำไมอะแต่อัน เนี้ยแบบเนี้ยมันจะติดผม
Van maïs het maar.
ใช่ไหมใส่ได้ลูกใส่ก่อนเร็ว เร็ว
Mama, je hebt iets vergeten vandaag. De kip
ยา
Dan kan ik iets zien.
van de markt.
โอปานิดาซิตะ
Nee, ik anders kan ik niet zien op tv.
De kip.
โอเค
Zout moet er nog dingen doen.
วักแต่
En
วันนี้อาหารเย็นวันนี้นะคะ ตอนนี้มากินเร็ว
een glasje water voor mijn pil.
มันต้มเนาะ
Hoi.
หมู ไก่อบ
Ja, lekker.
ผัก Happy birthday ยาดา
Goed, hey, Hela.
โอ
Ja,
้
heel groot stuk.
Zo genoeg.
Ja.
Papa.
Ja,
Nog?
วันนี้ ปู่ลงมากินข้าวด้วยตั้งแต่วันเลยไม่รอ
nog een stuk nog een stuk.
Zin.
1 ทุ่มนะคะ เพราะว่าวันนี้ special วันเกิดยาดา
Ja, dat is goed.
Ja, hele?
Ja.
Nee,
วันเกิดยาดารอ1
een halve maar.
ทุ่มไม่ไหวเขาบอกโอเคฉันจะลงมากิน ด้วย
Mijn halve en dat is goed zo.
Lekker kippetje.
En een beetje saus over de patatjes.
นะคะหลานสาวบริการ เด็กๆตักข้าวเองดิ
Ja, dat is terug te
อ่าฮะ
Genoeg, ja. Een beetje saus.
เซอ
Saus mama, het is geen saus. Ah,
Ja, in Japan.
niet saus erin.
Ja.
ป๊าป๊าไม่ใช่กินโอป้าไม่ได้ กินไอ้ pepper sauce อะไรซอสโอป้า
En zout.
ไม่แม่ไม่ได้ใส่เนย
ไม่กิน
ให้เขาเลยเหรอ
Wat we gaan Cola.
ใส่แต่แบบเออเนาะไม่แฉะนางชอบแฉะแฉะ
Ja. Is niet veel in. Er is niet te veel, maar geen dingen gedaan.
Waarop?
Ik heb de patat hebben.
Happy
<laughs> Genoeg?
Ja, ja.
Genoeg?
มานะคะอร่อยกัน
Ja, ja, goed.
ดิ
Een beetje wortels zitten hier naast je.
ยาดาแอลเตอร์แม่ลูกเขียวๆยาดาชอบกินไม่ใช่เหรอ
ไม่เอาแล้ว
Ja.
ชิมนิดนึงค่ะ แอ ป
Nee, nee. Ah, ah.
birthday 6 ขวบแล้ว
Lekker groentjes.
กินหมดนั่นแล้วหมามาจะไม่ยุ่งเลยโอ เค
Hela, 6 jaar moet groentjes eten, hè?
เออไม่มีส้อมให้น้องอ่ะเพราะแม่หั่นไก่ชิ้นใหญ่
Jada. Jada. Hela. Meisje.
ไปเอาส้อมมาให้หน่อยแล้ว อย่าโครตาเมเชอ
Hela. 6 jaar moet
อันนี้เก็บ
อาหาร วันนี้อะไร
groentjes eten.
Geef je bord.
ป้าป้า นี่หัดสลับดู
Maar dat zout. Ah, hier.
อ่ะป้าป้าคะ
อือหือ
Jada.
ยะ
Kijk. Hela, kijk eens. Hallo.
Eh, eh, eh.
Niet wenen, hè.
ไม่เลิกละ
กินนะยาดาชอบกินนะดูแอลเตอร์
มาม่าทำอะไร มาม่าทำอะไร
ก็วางไว้ตรงนั้นแหละไม่เป็นไรไม่กินก็ไม่ต้องกิน
เนี่ยก็ไม่กินก็วางไว้ไงลูกไม่กินก็เขี่ยข้างๆไม่ร้องไห้นะไม่ร้องไห้ถ้า
Want dat terug naar de winkel doen, hè.
ร้องไห้ไม่ได้เปิดของขวัญนะ
Dat ook terug naar de winkel doen.
อามายาวันเกิดโต6 ขวบร้องไห้ทำไมลูก
Maar mijn pil.
โอ
Ik toch niet doen, zeker.
้
วัว
อ่าฮะ
Mijn pil.
อันดา
Groene.
เช็ดน้ำตาให้เรียบร้อยจะได้เปิดของ ขวัญ
Wat is dat dan?
Nee.
ใจเย็นๆสิลูกพูดดีๆสิลูก
เอา water nog open.
อ๋อฮะ นะคะวัน นี้วัน
Ela, kijk.
อ่ะ
พิเศษ
6 jaar.
แล้วที่ว่า pak je niet.
ลุกขึ้นมาอาบน้ำสดชื่น
Waarom?
Ik heb voor niks gelegd dan.
แล้วก็เกอาหารวันนี้เขาแบบปาร์ตี้เล็กๆแค่เปิดของขวัญของยายนะคะ
Voor u? Ja, dat.
เนาะ เพราะว่ามาม่าเขาจะมีวันเกิดวันเสาร์เลื่อนไปวันเสาร์นู่นสำหรับ
Ela,
ไปรับประวินเหรอ
kijk eens.
รับประวินมากี่โมง
อ๋อพรุ่งนี้เลิกงานแล้วไปรับเลย
อ่ะพรุ่งนี้วันศุกร์แล้วเนาะลืมไปนะเนี่ย
พรุ่งนี้เลิกงานปวินก็เลิกเรียนพอดี
อะไรก็เอเตอร์
Ja,
อืม
ga ik door
เอ
แต่ยาดาก็ต้องมานี่นะอู้คุณดูตกสลับ
Ja.
เพื่อนหนูสวีปเรียนดิก
เอ้ย <laughs> นึกถึงตัวเองเปล่า
อะไร
The dick B is the dick
Wat?
บ้าบ้าเขาแตก
Ja.
นี่มัน
Water.
มักซี่ไม่เอาตับ
Oh.
ซุดไม่กินด้วยเหรอมาม่าต้มไอ
แล กินที่ทำงานมาแล้วไง
มาม่าต้มไอต้มยำไก่เอากระดูกไก่เทาะ
ไม่ตอนนี้ผื่นขึ้นเต็มแพ้หอย
Wat vlees.
ไปกินมาเมื่อไหร่
มอสเลอร์ต้องตักไงแล้วมันกระเด็นใส่ แค่กระเด็น ใส่ก็ผื่น
Dat komt van de fles.
โอ้
อืม
เวียนหัวแล้วตอนนี้
Mosterd, mosterd gegeten.
อืม มา กินอาหาร
Van de week had ik aan mijn werk ook even mosterd gegeten.
กับเด็กๆนะคะพี่น้องคะหลังจากอันนี้เอามาเป่ากันแบบเล็กๆเนาะไม่ได้เป็นงานใหญ่อะไรนะคะ
Ja. Allergisch.
ของยาดาเลือกที่เด็กๆ
Mosterd
อันนี้ของคุณโอป้าบุป้า
ชอบ พอซื้อเค้ก ใหญ่แล้ว
In het restaurant.
ไม่ค่อยกินยายจ๋าก็
Mhm.
Maar eet je toch wel, hè, dat?
ไม่กิน
Kersttaart.
Een kriekje.
เนี่ย
Ja, maar eet je toch graag?
โอปาลงมา กินข้าวด้วย
Maar papa niet. Gaan we papa maar een andere kopen.
หน้าที่ยายจ๋าก็เรียบร้อยปู่กินข้าวเร็วก็โชคดีนะเพราะอะไรรู้ไหมยายจ๋าก็จะได้พักเร็วนะคะพี่น้องคะ อ่ะนะปล่อยให้เขากินอาหารกันเนาะแล้วก็เดี๋ยว ไปเป่าเค้กเล็กๆเปิดของขวัญกับน้องยาดา
Beetje worteltjes.
นะคะพี่น้องคะวันนี้
Voor Maxime.